สบายดีพี่สบายดีพี่น้อง พระมาบิณฑบาตพี่น้อง
เอาเอาเกือบเข้าเอามาอย่าง เออ ด่วนทันด่วนได้บ่ได้ถือ
กันเด้อที่เขาก็
มันบ่มีผู้ใด ทำบ่ได้นอนอีกคอยได้ลูกโอ้ย
มาเนาะเนี่ย
ค่อยเถอะ
มาแล้วมันจะมา
เออใครแล้วเฮ้ยโน เออแม่ ชนขนาด นี่ อันนี้ก็ชนขนาด
ต้นมันนะ
เออมันมานั่น
เออมันชนขึ้นชนเปื่อย
ชน มันบอก
นมมันเบ่งแล้ว
ตัวนั้นนำบ่ทันอันนั้นได้ตัวนั้น มันอ่อนกันเรื่องพ่อมือเดียวกันที่เป็นนั้นยังไง เดี๋ยวคือได้พ่อ
พระมาบิณฑบาตพี่น้องเอ้ย <laughs> พระโอ้ ญาติบ่ทันกับบ่แห้ง เอ้ยหดรถปะ
อยู่นอกอยู่บ่ รถติดต้นไม้ อยากนี่ อยู่นอกอยู่นอก
โอ้
ติดต้นไม้อยู่นอกอยู่
ว่านั่งก่อนบาทหนึ่ง
อยู่นอกใจค่ะ
เจ็บแอว อืม
ไข่อยู่หาต้มไข่
อืม
หาต้มไข่ไว้
เมื่อวานนี่นั่นได้ไข่มื้อนี้น่ะบ่ได้หยังเลย เอ้ยน้อยเพิ่นเอาให้เพิ่นพอดีอันแม่ดอนถามแม่นี่
หลังจาก ตักบาตรแล้วพี่น้อง อืม คึมเนาะมื้อนี้สิคึมสิลมบ่จัก เมื่อวานนี้เพิ่นก็มามาตักบาตรแต่ว่าเฮา ตื่นบ่ทันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยฮู้ว่าเพิ่นสิมาอีก ก็เลยลุกแต่เช้า พอน้องมิ้นไปปล่อยงัวไปส่องมาก่อน โน่ ได้อยู่คืนนี่นะเฮ้ย ได้ไรบ่ โอ้ มันแฮ ตัวบ่อันเห็ดแนวคูบคือเอาดา โหเห็ดสวนเลยบ้านะ โอ้ ปติม เสียดสวนปลูกผักแหละ
โอ้ยง่ายเอาแต่เช้าๆพอ
อืม
หยุดพักก่อน ง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย เอาว่าง แปดน้ำหนึ่งพ่อดอก
อืมพอได้กินเนาะ
เอาแต่เช้าๆมันมาแล้วอยู่
โอ้ ดอกแค่เจ้ากระโดกเนาะต้นเตี้ยๆกะ
ทาสีขาวก็บ่ได้ที่จะเชื่อพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเฮ็ดชวนช้าบัดนี้
แล้วคักแน่แหละเนาะบ้านนี้
แล้วคักแน่เลยเสียดชัดเลย
ยังแต่ปั่น
ยังแต่ปั้นพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวนปลูกผัก
ปลูกผัก
ปลูกผักสวนครัว
สวนครัวกินพี่น้องเอ้ย มันบ่เฮ็ดก็แต่ชื่อหมู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
เฮ็ดกิน
อะไร
พอได้กิน
เอาดาจะไปทางไหนเนาะ คึมลม สงสัยมันสิลม ปลาตัวเฮ้ยตกรถได้เฮ้ย โน่ตกเลยโน่ โน่โน่ตกเลย อุ้ยอุ้ยอยู่ <laughs> สิรถไปใช้น่ะ มันคึมลมมาจ้ะค่ะวะ ตะเวนน่าก็อยากขึ้น ใส่บาตรแล้วแล้วก็สีเมื่อ บ้านพี่น้อง หิวลงมาเลย สีเมื่อบ้าน เพราะว่าเฮาไป มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องเอ้ยฮอดมื้อนัดไม้แล้ว วันเสาร์ เป็นมื้อที่เพิ่น ขาเนื้อพี่น้องเอ้ย เฮากะ ก็ <laughs> มื้อนี้ก็สิตื่นทันบินบะบิณฑบาตนะกะ ใส่บาตรนะกะตื่นไปเอาซี้น มันก็เลยตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่ตีสี่พู้นไปเอาซี้นแต่มืดๆพู้น ซี้นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกบ่เฮ้ย ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมาทางลุงหนูน้อย เพิ่นฝากมาให้มาซื้อซี้นให้คนละ หนึ่งพันบาทกับน้องมอสเฮาก็ไปเอามาแล้ว สองพันบาท เฮาก็สิ
สบายดีพี่น้อง
บ่ทันได้จกได้เหี่ยไปไสได้พี่น้องเอ้ย
เล็กยังเต็มอยู่นี่
บ่ทันได้จกได้เหี่ยไปทางใดเพราะว่าเอามาแล้วก็ยังอยู่ในตะกร้านี่สิเอาเมื่อ
มันก็มาพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อให้น้องมอสแล้วก็ เมื่อแบ่ง กันกินกับลุงอยู่บ้านบ่ได้กินผู้เดียวดอกพันบาทก็ได้
ทงหนึ่งทงอะไรเนี่ย
ทงละห้าร้อยบาทอันนี้
ห้าร้อยบ่นี่ เลือดทงเลือดแตกแล้วจ้ะ
เบิ่งเฮ้ยทงตัวข่อยเลือกนะเนี่ย
แล้ววะ
ทงตัวเจ้าเลือกน่ะอยู่ลุ่มได้เนาะบ่ค่ะ
นี่อยู่ลุมบ่
มันบ่ซองแล้วว่าอยู่ลุ่ม
เด้สี่ธงพี่น้องเอ้ย
มีสี่ธงแล้วก็หนัง
เนาะเลือดออกไปเลยนี่
หนังเค็มมันอันนั้นเด้
นี่เลย
หนังเค็มเปล่าหนังมันนั่นแหละ
หนังหนังหนัง
มันสิมีโคยมาตัวข่อยเลือก โคย เนื้อมันเยอะตัวนี้
ฮะ
มันก็ซ้ำกันแหละเนาะ
โดยทำกันเบิด
อุ้ยบ่ได้ติดลองเบิ่งเนาะเฮ้ย
นะ
เอาสิ่งมาติดลองเบิ่งดู
คิดดูตัวนี้
ธงละห้าร้อยบาทพี่น้องนี่ มันสิมีสี่ธงสี่ธงกับสองพันบาท ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้เงินมา ซื้อซีนผู้ละพันบาทกับน้องมอสขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย การงานการเงินก็เจริญรุ่งเรือง
โดยขอขอบบุญขอบคุณในไลน์เด้อเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเฮาก็ ครั้งแรกในชีวิตที่มีผู้ใหญ่ support ซื้อเนื้อให้
โดย ซื้อง่ายเนาะแต่เก่าก็มีแต่ซื้อเนื้ออื่นเนาะ
<laughs> แต่ก็มีแต่ซื้อแนวอื่น
โดยอันนี้ก็เพิ่นก็ซื้อเนื้อหายเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณในไลน์เนาะก็ขอให้ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้เจริญรุ่งเรืองเด้อการงานการเงินก็ ให้ประสบผลสำเร็จเนาะให้เจริญรุ่งเรืองเรื่องเรื่องของเมืองหน้าเนาะโดยเนาะ
เฮงๆรวยๆปังๆขึ้นกว่าเก่า
คิดเบิ่งบ่นี่
ตื่นเต้นขนาดเลยครั้งแรกในชีวิตที่มีผู้ใหญ่ใจดี support เนื้อเอาติดมาด้วย
สิ่งทำมาคือเป็นอย่างนี้
ธงละห้าร้อยบาทอันนี้นะ มีสี่ธง เฮากับปันกับน้องมอดผู้ละสองธงเนาะ ของผู้ละพันเด้เพิ่นให้มา
อยากโลมันไปเศร้าโลผมบอกทั้งเบิดเนี่ย
ว่าบ่
โอ้ยลีแล้วนี่ฮะหาโลนี่
เออห้าโล
หาสี่เศร้า
ห้าโลห้าร้อยทั้งรวมทั้งกระดูกอีหยังนะพี่น้องนะ
แม่นเบ็ดเซ็ต
เบ็ดเสร็จอยู่นั่นเลย
ดูดิ อ่ะคือบ่หอดตัวนี้แสดงว่าตรงนี้หน่อย
บ่มันสิกระดูกบ่หลาย
กระดูกหน่อยกระดูกลาย ตัวนี้ต้องใช้กระดูกลายบ่
เออกระดูกหลายตัวน่ะ
โอ้ยกระดูกโคุยก็แม่นนะนี่นี่ กระดูกโคุยบ่ไง
อืมมันนักน้ำกระดูกโคยแล้ว
โว้ย
อืมมาแล้วจังล่าง อันนี้ด้วย
เย้ ต้นซีนนี่นี่
หากเขาเจ้าปันสำคัญเบิดนั่นแหละ
เนื้อเลยเนื้อนะซ้ำกันพี่น้องเลยแต่ว่ากระดูกเราผู้น้อยผู้หลาย
อืม อืม
นี่ก็ห้าโลนี่
เมื่อเฮาก็สิเมื่อเฮ็ดสู่ลุงกินเนาะเฮาก็บ่ได้กินผู้เดียวดอกเห็นว่าก็ได้
โดย
แล้วก็เฮ็ด
สี่ปลายเลยนะ
เฮ็ดสู่เพิ่นกินแล้วก็สิเอา แบ่งมาทางพี่แหน่ แต่ว่าเอาเมื่อให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
แม่น
บ่ทันได้จกได้อิหยังดอก
ยังยังบริจบปะ
ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้วิวตกแห้งขนาดเลย ที่สำคัญก็ขอบคุณขอบคุณ พี่คนสวยเพิ่นนั่นแหละ ที่ซื้อเนื้อให้ ครอบครัวแม่น้องมินนี่เพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ <laughs> ดีใจ
โดย ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ เอฟซีเฮาสุขุทุกคนคือกันเพียงเนาะ
เบิดสุขุสุคน
ที่เบิ่งที่ชมคลิปเฮาที่
ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่น
ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ โดยพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดี
เย้